สนุกสุดเหวี่ยงกันเลยนะคะ ช่วงนี้การท่องเที่ยวหลายจังหวัดเปิดแล้ว
ใช่ค่ะ
ไปดูกันอีกหนึ่งเรื่องค่ะ ชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงค่ะ ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมอบทุนให้กับเด็กกำพร้าค่ะ เป็นการมอบโอกาสให้เด็กๆ มีความสุขความเจริญ เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในอนาคตต่อไปค่ะ นายระเด่นสมะมะแอรองนายกอบจ.ยะลาเปิดงานยัดทีมเบตงอย่าปล่อยให้หนูวงเล็บนะคะเด็กกำพร้าเดียวดายครั้งที่
ค่ะ
16 ประจำปี 2566 ซึ่งทางชมรมมุสลิมสัมพันธ์เบตงจัดขึ้น เพื่อให้การช่วยเหลือเด็กกำพร้าในสนองการปฏิบัติ ศาสนกิจของผู้ศรัทธาด้านการดูแลและอุปการะเด็กกำพร้า เสริมสร้างความรักความสามัคคีภายในสังคม และเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนได้มีส่วนร่วมในการดูแล สังคม และก็สนองนโยบายของภาครัฐทางด้านการพัฒนาและการยกระดับสังคม โดยมีผู้ปกครองนำบุตรหลานที่เป็นเด็กกำพร้าเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 200 คน พร้อมชมการแสดงอาณาซีดของนักเรียน รับฟังการบรรยายธรรม การมอบทุน แจกถุงยังชีพ แจกของขวัญให้เด็กกำพร้า ก็เป็นการสร้างความประทับใจให้แก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมเป็นอย่างมากค่ะ